เจ้าสบายดียตั้งเน็ตลักเจ็ดเนาะตั้งจะได้ให้สุดคุ้มเอาเพื่องกดบุฟเด่ต์กันจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดชั้นหนึ่งศูนย์สองสิบพันสิบมือสิบกิกชั้นหนึ่งศูนย์หนึ่ง

อ0ออันไหุบรานี่ส um> um> ิเป็นอันวเ็จสิน